สวัสดีครับผมมาพบกันครับในรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผมคนหนึ่งไลค์คนหนึ่งแชร์ครับให้กับทีมงานแล้วก็ให้กับ Breyton Sure ด้วยครับผมโปรโมชั่นดีๆครับยังเหลืออยู่นะฮะใครที่อยากจะได้รถนะฮะกับทางโชว์รูม Breyton Sure นะตอนนี้ผมมีนะฮะโปรโมชั่นก็คือว่าสไลด์ส่งรถนะฮะให้ฟรีๆเลยนะฮะถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทยแล้วก็ส่งไฟแนนซ์ครับไปจัดให้ถึงหน้าบ้านเลยแล้วที่สำคัญครับโปรโมชั่นแถมน้ำมัน 1,000 บาทครับทุกคันนะฮะเติมเต็มถังให้เลยครับกับราคานะฮะที่เราตั้งไว้ให้นะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมเอาตัว BM นะฮะ X3 นะฮะเป็นตัว 2,000 นะฮะดีเซลนะฮะเป็นตัว X Drive เป็นตัว HIGHLINE นะฮะหรือเราใช้รหัสเรียกกันว่า F25 เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 แรงม้าก็อยู่ประมาณ 184 แรงม้ากับเกียร์ไฟฟ้า 8 สปีดครับนะฮะราคาเปิดอยู่ที่ 1,059,000 ครับสีขาวครับมือเดียวป้ายแดงบุ๊กคู่มือกุญแจสำรองนี่ครบเลยครับคันนี้มีรับประกันนะฮะหลังการขายนะฮะรับประกันไปเลยครับ1 ปีหรือว่า 12,000 กิโลขั้นต่ำครับเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงความสวยจะสวยขนาดระดับนางฟ้าหรือเปล่าเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในพร้อมๆกับผมเลยดีกว่าไปตามผมมาครับ เอาละครับตอนนี้ผมเข้ามานั่งนะฮะรถ SUV ครับนะฮะหลักๆเลยนะฮะจะซื้อ X3 นะครับผมมันก็ต้องมีการรับประกันกันหน่อยละนะครับขั้นต่ำๆเลยครับจากโชว์รูม Breyton Sure 1 ปี 12,000 กิโลแต่ถ้าใครนะฮะที่จัดกับกรุงศรีนะครับผมนะฮะรายละเอียดนอกรอบเป็นยังไงนะครับถ้าอยากจะได้2 ปี 70,000 โลซ่อมศูนย์ BM นะฮะทั่วประเทศไทยนะฮะให้โทรมาหลังไมค์ครับเดี๋ยวน้องๆ ทีมขายของผมนะฮะเดี๋ยวให้ข้อมูลรายละเอียดนะฮะเงื่อนไขอะไรแบบไหนยังไงนะครับผมแต่ว่านะฮะถ้าอยากจะได้1 ปี 12,000 กิโลตัวนี้นะฮะ มันคือตัวซีดานอยู่แล้วทุกคันต้องมีรับประกันให้อยู่แล้วตัวนี้นะครับเอามาดูเลยครับคันนี้นะฮะกิโลไมล์วิ่งมา 91,214 กิโลคันนี้รับประกันไมล์แท้ครับนะฮะทำไมไม่แท้ผมยินดีรับซื้อคืนนะฮะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะฮะคู่หน้าด้านของคนขับจะมี memory เบาะนะฮะ2จุดด้วยกันนะครับผมแต่ว่าเบาะด้านซ้ายของผมเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้านะฮะเดินหน้านะพักพิงหลังนะฮะเป็นระบบไฟฟ้านะฮะตัวนี้จะไม่มีเมมเบาะภายในก็จะสีครีมนะฮะตัดกับสีดำนะฮะแล้วก็ตัดกับเปลือกลายไม้นะครับสภาพสวยเลยเบาะเบอะนะครับผมทรงเบาะนะฮะคันนี้สภาพสวยครับไม่ทรุดไม่ ขาดไม่ย่นนะครับคาดการณ์ว่าน่าจะบิวทำความสะอาดมาแล้วล่ะนะครับพร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วอะนะครับคันนี้นะครับ พวงมาลัยครับ3ก้านก้านของพวงมาลัยก็มาพร้อมกับตัว multifunction นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็มาพร้อมกับปุ่ม cruise start นี่ครับกุญแจนะฮะจะมีลักษณะแบบนี้มีให้ด้วยกัน2ดอกพร้อมกับคู่มือการใช้งาน ให้ครบเสร็จสรรพเลยมาดูหน้าจอตรงกลางเลยตัวนี้ก็รองรับนะแผนที่นำทางแล้วหรือว่า navi นั่นเองระบบแอร์ครับอุณหภูมิแยกซ้ายและก็ขวาแต่แรงลมครับใช้ด้วยกันนะครับผมต่ำลงมาก็จะเป็นระบบเครื่องเล่น ตัวนี้ก็สามารถใส่แผ่นซีดีนะฮะแล้วก็มีตัวสวิตช์นะฮะเปิดปิดนะฮะหน้าจอนะฮะตัวนี้ไว้ให้มาดูคอนโซลตรงกลางเลยครับผมตัวนี้ก็จะมีเป็นตัว iDrive ครับไว้สำหรับเล่นหน้าจอจะมีปุ่มกดครับเมนู media radio navi ดูได้หมดเลยตัวนี้นะครับผมอ่ะมาดูระบบเกียร์ครับตัวนี้ก็ได้เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า8 speed ครับสามารถเล่นแบบ Tiptronic ได้มาดูที่โหมดการขับเลยครับ โหมดการขับตัวนี้นะฮะมาพร้อมนะฮะก็จะมีโหมดสปอร์ตบวกแล้วก็ sport comfort eco นะครับผมนี่นะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบกันลื่น park sensor นะครับระบบเบรกไฟฟ้านี่ครับผมให้ครบเสร็จสรรพเลยอ่ะไงเดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายกับฝากระโปรงดีกว่าครับตามมาครับ เอาละครับตอนนี้ผมมาอยู่ด้านท้ายของ BM X3 ครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าตัวนี้นะครับเป็นระบบแบบออโต้ไฟฟ้าสามารถนะครับเปิดแล้วก็ปิดนะฮะจากด้านในได้นะฮะด้านในแผงข้างนะครับผมจะมีสวิตช์นะครับเปิดปิดนะฮะ ฝาท้ายแบบออโต้ไฟฟ้าให้นะครับผม มาดูตะเข็บครับรอยแนวยาด้านขวาด้านซ้ายนะฮะเหมือนกันเป๊ะเลยว่ารอยเม็ดอาร์คนี่ครับต้องเห็นชัดเจนนะฮะด้านซ้ายด้านขวาครับชัดเจนทั้งคู่เลยหัวน็อตครับที่ยึดฝากระโปรงครับไม่มีการแกะการถอดนะครับผมมาดูที่ตะเข็บ ด้านฝากระโปรงครับ อันนี้ได้เดิมได้บางนะครับผมนี่ครับรอยแนวยาครับด้านซ้ายด้านขวาครับต้องเหมือนกันนะครับผมแล้วก็สีด้านในครับจะต้องไม่เงาเหมือนสีด้านนอกของตัวรถนะครับพลาสติกพวกนี้จะต้องไม่กรอบไม่แตกด้วยและที่สำคัญครับพวกรูนะฮะที่เป็นรูวงรีนะครับผมหรือว่ารูกลมๆนะฮะ3รูนะฮะพวกนี้จะต้องไม่คดไม่บิดไม่เบี้ยวนะฮะพวกนี้นะฮะจะต้องตรงไปเลยด้านท้ายสวยครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากับผมเลยครับ เอาละครับตอนนี้ผมเปิดฝากระโปรงนะฮะของ BM X3 คันนี้ขึ้นมาแล้ว นะตัวนี้ฝาครอบเครื่องก็จะเป็นฝาครอบเครื่องใหญ่อยู่นะฮะมาดูหัวน็อตครับหัวน็อตฝากระโปรงครับไม่มีแกะไม่มีถอดหัวน็อตแก้มนะฮะได้เดิมๆบางๆนะครับผมแล้วก็คานหน้าเดิมๆครับไม่มีการแกะการถอดนะฮะสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมดนะฮะแผงกันชนความร้อนนะครับรอยแนวยา นะฮะคันนี้ได้รถสวยครับได้รถสดเลยนะครับผมไม่มีอุบัติเหตุนะครับคันนี้สภาพสวยทั้งคันไฟหน้าครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมวงแหวนครับไม่เหลืองนะครับพวกนี้นะฮะกรอบไฟหน้าครับไม่แตกไม่ร้าวนะฮะสีกันชนหน้าครับนะฮะสภาพเรียบร้อยนะฮะคันนี้นะฮะพร้อมที่ส่งมอบให้เลยคุณอยู่จังหวัดอะไรอยู่อำเภออะไรนะฮะทางโชว์รูม Breyton Sure ครับนะยินดีสไลด์นะฮะส่งไปให้นะฮะทั่วประเทศไทยเลยนะรถสภาพสวยๆแบบนี้นะฮะอย่าลืมครับโทรเข้ามานะฮะราคา 1,059,000 บาทเท่านั้นเองวันนี้อึ่งลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.